สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดสมาชิกนะครับเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดสมาชิกนะครับในกลุ่มเฟซน้อยนะครับอะไรอยากจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ2ช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานแบบโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับก็เลื่อนมาที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้นะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วนะครับของบริการที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็จะมี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็มาที่กลุ่มนะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของกลุ่มได้เลยนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางนี่ครับ ในส่วนปริมาณนะครับเขาจะมีขั้นต่ำนะครับกับสูงสุดบอกนะครับคุณผู้ชมต้องการเพิ่มสมาชิกกลุ่มเท่าไหร่เนี่ยก็มาใส่ในช่องนี้เลยนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100นี่ครับพอเราใส่ปริมาณเรียบร้อยแล้วนะครับค่าบริการด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ กดสั่งซื้อเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของกลุ่มนะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์กลุ่มมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าใส่ลิงก์กลุ่มมาไม่ถูกต้องนะครับยอดสมาชิกก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ต้องเช็คดีๆเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น วันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับและมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไซต์ไม่เพียงพอหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดเติมเงินนะครับก็จะมี QR Code ขึ้นมาให้เราสแกนแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับทุกธนาคารนะครับก็สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบแล้วกดยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับก่อนที่จะเติมเงินก็อย่าลืมอ่านกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มนะครับมีอยู่ที่ 99 คนนะครับผมก็จะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้นะครับยอดสมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 199 คนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปนะครับผมไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับผู้ชมเท่า ขออภัยนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นี้ครับ แล้วอยากจะแนะนำนะให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ในเมนูนี้นะครับเขาก็จะมีลิงก์ให้เรากดคัดลอกได้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับโดยให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนับถึง 5% กันด้วยนะครับ ต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าอาจติดขัดอะไรในการใช้งานเนี่ยก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้นะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อมินนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมินกันไปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับ ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ